อ้าปากสวอแสอยู่ สวัสดีค่ะ เอ้าเครื่องนี่บ่มี บ่มีอันนั้นสองมือเหรอ บ่มีคอมเมนต์สองมือเหรอเครื่องนี่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีร้อยสี่สิบสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรัก คณะเกตทิศ หมอลำ ละครคณะเกตทิศสมัยแตะก่อนเนี่ยข่อยไปเรียกคุ้ยข่อยไปเบิ่งอันนี้ล่ะ บ่ค่อยฟังนิยายนี่ล่ะ วันนี้ เสนอเรื่อง แก้วขุนเหล็ก <laughs> หนังอันละครสมัยแต่ก่อน ขอบคุณดาวค่ะ ไปไหนคะ มาถึงบ้านตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายสองไม่ใช่บ่ายโมง เออบ่ายสอง ฝนตกอยู่กับนวลแห้งแห้ง ขอไปจ่ายน้ำประปาแล้วก็ไปจ่ายค่า ไฟฟ้า รู้สึกว่า อัน ฮอดบ้าน ฮอดบ้านสวนป่าบ้านโศกนี่บ่มีน้ำบ่มีฝนแดดจากนี่มานี่จากนั้นขึ้นไปหนองกรุงใหญ่ก็ยังลิ้นหน่อยๆ ตกบักแห้งทั้งฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้อง ตอนนี้นั่งอยู่ในรถลงรถบ่ได้ คันลงย่านหลานตื่นแล้วนี่ อืม เบิ่งส่ำนี่ล่ะหมู่เจ้า ขอบคุณค่ะคุณชา อัน นี่ ข่อยสิลงรถข่อยก็ลงบ่ได้ข่อยย้านเขาตื่นข่อยย้านเขานอน เล่นพาไปเล่นบิ๊กซีแล้วบัดนี้ ขึ้นรถมาคือหลับไผหลับมันกินนมคนละ อันนั้นแล้วบัดนี้ อืม เป็นบ้านอนเป็นบ้านอน เป็นบ้านอนดีมือใส่ยาย พลอยอยู่ข้างล่าง เพชรอยู่ทางเทิง วันนี้คันสิจมเข้าไปก็สินอนบ่โดดจังซี้นะก็เลยเหลือโตนหลาน ก็เลยนั่งอยู่นำหลานนี่ได้ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่ นั่งอยู่ในรถนี่เจ้าว่า หลับ แบตหมดตั้งแต่ขึ้นรถแต่อยู่กะนวล ไปฮอดอัน อันนั้น นอนหลับนี่ข่อยอยู่เทิงรถเดี๋ยวนี้ นอนอยู่เรือนนี่เรือนเจ้าของนี่ นี่นอนอยู่เรือนเจ้าของนี่ แต่ว่าหังบ่ลงรถ วันนี้แดดส่องเจ้าเบิ่งแดดส่องเอานั่นปกแดดไว้ แดดสิส่องมาหาหลาน ข่อยก็หลับนำ นี่ข่อยนั่งข่อยนอนหลับอยู่นี่ ข่อยนอนหลับอยู่เบาะนี่ เจ้าว่า ป้านึก สวัสดีจ้า เดินทางกลับมาแล้วเดินทางกลับมาจากกระนวน ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อรดีจ่ายให้แล้วค่าน้ำเหลือแต่ค่าไฟบ้านข้างในบ้าน ข้างในบ้านนี่ว่ามันสามเดือนที่สี่ร้อยกว่าบาท เพราะว่าข้างในบ้านบ่มีคนใส่เด้ บ่มีคนอยู่ย้ายออกออกมาอยู่ที่มาละ แต่ว่าไปประพูนนอนอยู่ แดดน่ะแดดจ้างปางอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อนเพราะว่าฝนมันตกอยู่กะนวลนี่ ไปกะนวลมาตกบักแฮงนึกฟ้าเหลี่ยมฟ้าแตกบุ่มข้อยว่ามันหลานสิตื่นสะเดือด เขาบ่นอนเซยอยู่ เขาเล่นเมีย บุรีรัมย์ร้อนคักแกแตนโอ้ยบ่ สั่นแล้ว แต่อันนี้ก็ไคแน่อยู่มันมันก็ครึ้มมันตกอยู่ใกล้ๆมันเย็นอยู่ ย่านหลาน